สวัสดีครับจากช่องลองมาดูครับ วันนี้ครับก็มารีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวครับเป็นคันเบ็ดชิงหลิวนะครับระยะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ นี่ครับ นะครับ สองจุดเจ็ด ชุดที่แถมมาให้นะครับก็จะมีตัวซองผ้าอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ปลายอะไหล่ นะครับแล้วก็ ตัว กันลื่นนะครับนี่ครับผ้าจะเป็นผ้าซองผ้ายืดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ซองผ้ายืด นะครับ ส่วนที่เป็นด้าน ส่วนที่เป็นทางด้าน ตูดนะครับใส่สาย safe นะครับตรงนี้ สามารถจะปลดออกไปได้เพื่อจะคล้องสาย safe ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตูดโลหะนะครับ เป็นตูดโลหะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้นะครับตัวด้ามคันนะครับ จะเป็นสีทองตัดด้วยสีเงินนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำก็จะทำเป็นลายดำด้านนะครับตัวนี้ นะครับเนี่ย งานออกมาเรียบร้อยครับสวยงามนะครับ ตัวนี้ในชุดก็จะมีตัวแหวนกันลื่นมาให้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ปลายนะครับ ปลายอะไหล่มาให้อีกหนึ่งอันนะก็จะเป็นปลายตันนะครับตัวนี้ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีแถมตัวยางพันด้ามมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ งานดีครับงานสวยงามครับตัวนี้จะเป็นคันนะครับ ความแข็งคือ หก เอช นะครับตัวนี้ นะครับปลายก็จะเป็น โลหะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันครับ สวยงามครับตัวนี้ งานเรียบร้อยสวยงามครับน้ำหนักเบาครับตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณหนึ่ง ร้อยห้ากรัมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูคันตัวอย่างนะครับวันนี้เอาคันมาเทสด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นคันตัวอย่างคันเทสนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามนะเป็นด้ามยางนะครับตัวนี้ ลองพันดูครับที่เขาแถมมาให้ในชุดของเขาพันออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับก็เป็นลายกระดูกงูนะครับเวลาพันแล้ว นี่ครับลายออกไปนะครับ ตัวนี้ความแข็งระดับ หก เอช นะครับสำหรับคนที่ชอบน็อกปลาไวๆนะครับ ตัวนี้ก็น่าใช้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เวลาที่เราน็อกปลาแล้วครับ ตัว action จะเป็นยังไง
อ่าหมายถึงว่าช่องละสามร้อยอย่างเงี้ย สามขวดก็ล่อไปสองร้อยสิบบาทแล้วนะ ตามสัญญา
ปึ๋งปึ๋งปึ๋งอ่าปึ๋งปึ๋งมาแล้วมาแล้วมาแล้วเต็มปากครับ เต็มปาก แต้มแรกมาแล้ว โอ้โหครับ ปลานิลไซโบ้ครับตัวนี้